สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครัวแม่อ้อยจะมาทำแกงคั่วพริกไก่ใบยี่หร่านะคะ นี่คือวัตถุดิบในวันนี้ค่ะ เนื้อไก่ติดหนัง พริกแกงพริก แกงคั่วใต้ ใบยี่หร่า ใบมะกรูด ผงปรุงรส เกลือ อัตราส่วนเดี๋ยวแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ ตั้งน้ำแกงนำพริกแกงพริกใต้ลงละลายกับน้ำจนเป็นเนื้อเดียวกัน น้ำแกงเดือดดีก็นำเนื้อไก่ลงไปแกง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แกงจนเนื้อไก่สุกดี ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส ชิมรสตามชอบ นำใบยี่หร่าใส่ลงไปแกงจนใบยี่หร่าสุกเปลี่ยนสี ตามด้วยใบมะกรูด ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เพื่อนๆลองทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แม่อ้อยยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ อัตราส่วนวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ